ติณนนทุกกะชาดกชาดกว่าด้วยเรื่องอุบายหนีตายในสมัยพุทธกาลองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารเผยแพร่ธรรมะคำสอนให้เหล่าพุทธสาวกได้ซึมซับในพระธรรมคำสอนด้วยพระปัญญาบารมีของพระองค์ได้ทำให้เหล่าภิกษุในพระเชตวัน รู้สึกเลื่อมใสและเคารพนับถือเป็นยิ่งนักด้วยพระปัญญาบารมีของพระองค์นี้เองที่ทำให้เหล่าภิกษุรู้สึกเลื่อมใสและนำมาเป็นหัวข้อในการสนทนากันในธรรมสภาหกท่านเห็นด้วยกับเราไหมว่าพระศาสดานั้นน่ะยางเป็นผู้ที่มีพระปัญญาเฉียบแหลมหน่าเลื่อมใสจริงๆใช่ใช่ใช่ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะนอกจากจะมีพระปัญญาที่เฉียบแหลมแล้ว พระศาสดายังมีคําสอนที่สั่งสอนผู้คนมากมายมานับต่อน,นับจนแม้แต่โจรอย่างองคุลีมานยังต้องกลับใจเลยคิดดูแล้วกันเราเองก็ได้ยินเรื่องที่ท่านสอนสังพราหมยยังกูดท,ทันตพรามหรือแม้แต่เหล่ายักษ์อย่างพวกอาสวกยักษ์รวมไปถึงเท้าสักวะเทวราชก็ล้วนแต่เคยถูกพระศาสดาอบรมสั่งสอนมาแล้วทั้งสิน้นนั่นไงล่ะพระศาสดาท่านทรงมีพระปัญญ,ญาเฉียบแหลมจริงๆพระศาสดา เมื่อเห็นเหล่าภิกษุจับกลุ่มสนทนากันอยู่ในธรรมสภาจึงตรัสถามเหล่าภิกษุเหล่านั้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอกำลังนั่งสนทนากันถึงเรื่องอะไรหรืออ๋อพวกกระผมกำลังสนทนากันถึงเรื่องขององค์พระศาสดานคะรับใช่ครับพวกเรารู้สึกเลื่อมใสและก็ทึ่งในพระปัญญาของพระองค์เป็นยิ่งนักดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่แต่ในการนี้เท่านั้นหรอกนะที่เรามีปัญญาเฉียบแหลมแม้ในอดีตการสมัยครั้นเมื่อยานของเรายังไม่แก่กล้าเราก็เป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมเหมือนกันเมื่อทราบดังนั้นเหล่าภิกษุได้กราบทูลวิงวอนให้ทรงประกาศบูรพจริยาพระองค์จึงได้ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติยานนำชาดกเรื่องติน,นทุกกะชาดกมาตรัสเล่าดังนี้ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนับป่าแห่งหนึ่งอันอุดมสมบูรณ์ในหิมโมวันต์ประเทศพระโพธิสัตว์ได้อุบัติกำเนิดเป็นพยาวานอนมีบริวารเป็นฝูงวานอนมากมายถึง8ปดหมื่นตัวใกล้หิมโมวันต์ะประเทศนั่นเองมีหมู่บ้านชายแดนอยู่หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนี้บางครั้งก็มีคนอาศัยอยู่บางครั้งก็ไม่มีโดยในลานกลางหมู่บ้านนั้นมีต้นมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่ง มีกิ่งก้านสมบูรณ์มีผลอร่อยเหล่าฝูงลิงมักจะมากินผลมะพร้าบนั้นในยามที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ในหมือบ้านเช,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 ชผลมะพร้าวเนี่ยมันช่างอร่อยจนหยุดกินไม่ได้จริงๆงาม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 โอกาสทองตอนที่พวกมนุษย์ไม่อยู่แบบนี้พวกเราต้องมั่มให้พุงกลางไปเลยรีบๆกินกันเถอะเดี๋ยวพวกมนุษย์มาเราจะซวยกันซะก,ก่อน,นม ครั้นต่อมาเมื่อถึงคราวที่ต้นมะพร้าวออกผลหมู่บ้านนั้นก็กลับมีมนุษย์มาอาศัยอยู่อีกพวกมนุษย์ได้ทําการสร้างบ้านเรือนและปลูกต้นอ้อขึ้นเป็นจํานวนมากเหล่าฝูงลิงนั้นหลังจากไม่ได้กินผลมะพร้าวมาพักใ,ใหญ่ก็บังเกิดความอยากขึ้นแต่ก็ไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านนั้นจะมีมนุษย์กลับเข้ามาพักอาศัยอยู่หรือยังแต่จะว่าไปนี่มันก็เป็นช่วงที่ต้นมะพร้าวออกผลดกแล้วนะ พูดแล้วก็ชักเปี้ยวปากอยากจะกลับเข้าไปในหมู่บ้านเด็ดกินซะจริงๆสีสวนน่ะกลับเข้าไปขืนไปเจอพวกมนุษย์เรามีหวังสวยแน่ๆนนเอานี้ดีกว่าข้าว่าเราสงสัยสืบเข้าไปดูก่อนดีกว่าว่าตอนนี้ในหมู่บ้านนั้นน่ะมีคนมาอาศัยอยู่หรือเปล่าอือดีเหมือนกันเดี๋ยวข้าเข้าไปเอาเองในฝูงเราอ่ะข้าวิ่งเร็วที่สุดเอาตัวรอดได้อยู่แล้วพวกเจ้ารออยู่ที่นี่ละกันงั้นฝากก็ด้วยละกัน เมื่อลิงตัวนั้นมาถึงหมู่บ้านก็พบว่าต้นมะพร้าวออกผลเต็มต้นจริงดังที่พวกตนคาดการไว้แต่ปัญหาก็คือหมู่บ้านร้างที่พวกตนเคยมาเด็กกินต้นมะพร้าวได้อย่างสุขใจนั้นบัดนี้กลับมีมนุษย์มาอาศัยอยู่เต็มไปหมดโธ่เอ้ยบ้าที่สุดพวกมนุษย์มันกลับมาอาศัยกันตอ,อนนี้ซะได้เฮ้ยเดี๋ยวปัดเผาไล่ทีซะเลย เมื่อเจ้าลิงสายสืบกลับมาถึงฝูงก็รีบรายงานให้พักพวกวานอนทราบโดยทันทีแล้วฝูงวานอนได้ฟังดังนั้นก็เกิดความเสียดายที่ไม่สามารถเข้าไปเด็ดกินผลลูกมะพร้าวได้ทั้งๆท,ที่ลูกมะพร้าวกำลังออกผลเป็นตน้นปัทโเว้ยแซงเป็ดจริงๆแล้วอย่างนี้เราจะทํำยังไงกันดีล่ะเนี่ยจะปล่อยให้ลูกมะพร้า เน่าคาต้นโดยไม่ทำอะไรไม่ได้หรือไงไม่สนละตายเป็นตายข้าว่าพวกเราแอบไปกินกันดีกว่าเฮ้ยเจ้าอย่าหุนหันสิเอางี้ดีกว่าข้าว่าเราไปปรึกษาท่านพยาวานอนกันดีกว่าไหมว่าควรจะทำอย่างไรกันดีพยาวานอนนั้นเปี่ยมด้วยสติปัญญาเมื่อได้ฟังดังนั้นจึงค,ค่อยๆคิดพินิษก่อนจะถามลิงสายสืบว่าตอนที่เจ้าไปดูนั้น ที่หมู่บ้านนั้นมีคนอยู่หรือไม่มีจ้าท่านพญาวานอนอย่างนั้นหรือเอาอย่างนี้ก็แล้วกันข้าว่าพวกเราอย่าเพิ่งไปกันเลยพวกมนุษย์นั้นเจ้าเล่เป็นอย่างมากขืนไปอย่างนี้จะเป็นอันตรายต่อพวกเราได้เอาอย่างนี้ไหมท่านพญาวานอนเราแอบไปกินตอนที่พวกมนุษย์อะ่ะหลับจะดีไหมข้าก็เห็นเป็นเช่นนั้นเหมือนกันคืนนี้ยามที่พวกมนุษย์หลับกันหมดแล้วพวกเราก็ถือโอกาสเข้าไปในหมู่บ้าน กินลูกมะพร้ากกันก็แล้วกันเราฝูงลิงตกลงทําตามที่พยาวานอนแนะนําพวกมันต่างพากันลงจากป่าหิมะพร้านมาดักคอยอยู่บนแท่นหินใหญ่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าใดนักเพื่อเฝ้ารอคอยเวลาที่พวกมนุษย์จะหลับพวกเรารออยู่ตรงนี้แหละรอให้พวกมนุษย์หลับแล้วค่อยย่องลงไปเด็ดลูกมะพร้ากกินกันโอ้ยหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว เมื่อไรจะนอนนอนกันสักทีเนี่ยไอ้พวกมนุษย์เนี่ยนอนดึกกันจริงไม่กลัวตาโหลกันหรือไงเนี่ยหลังจากคอยจนตะวันรับขอบฟ้าเมื่อมั่นใจว่าพวกมนุษย์ต่างพากันเข้านอนหมดแล้วพยาวานอนจึงอนุญาตให้ฝูงลิงกรูกันไปเด็ดลูกมะพร้ากกินได้ฝูงลิงพากันกินผลมะพร้าวยานอร่างอร,อร่อยเพื่อให้สมกับที่รอคอยมาทั้งวัน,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 น อร่อยจริงๆอร่อยอย่างเนี้ต้องห่อกลับไปกินที่ป่าซะหน่อยงาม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 ไอ้จูนี่มันลิงหรือหมูเนี่ยตะกะตะกรามเหลือเกินแต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นขณะที่พวกฝูงลิงกําลังเด็ดกินลูกมะพร้าวอย่างอร่อร่อยนั้นก็ได้มีมนุษย์คนหนึ่งออกจากบ้านมาหาุมเหมาะเพื่อจะถ่ายอุจจระ โดยที่พวกฝูงลิงมิทันได้รู้เลยว่ามีมนุษย์คนหนึ่งเดินออกจากบ้านมาแล้วพระโมวแต่กินลูกมะพร้าวจนไม่สนใจอะไรโอ้ยมาปวดอะไรกลางดึกแบบนี้วันนี้ยยิ่งกลัวกลัวผีอยู่โอ้ยเอาวะเอามันมุมนี้แหละมุมสบายสบายถ่ายสะดวก <c oughs> ทันใดนั้นเองชาวบ้านคุณนั้นก็เห็นฝูงลิงจำนวนมากกำลังเด็ดกินลูกมะพร้าวเต็มต้นไปหมดเฮ้ <c oughs> นี่มันลิงนี่วะเฮ้ยโอ้ยลิงเป็นหมื่นตัวเลยนี่มันแอบมาปีนต้นมาพับกินกันเลยเนี่ยหนอยนะบังอาจมากพวกเราพวกเราตื่นแล้วมีลิงแอบมาขโมยกินลูกมาพับเราแล้วตื่นแล้ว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 ซวยละสิมีคนมาเห็นแล้วแย่น่ๆเลยพวกเราทำยังไงดีล่ะทีนี้พวกเราไม่รอดแน่เลยน้ำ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 อร่อยสุดยอดจริงๆเลยนะเจ้าแต่ตาอยู่แล้วอะ ยังกินได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮาจากนั้นไม่นานพวกชาวบ้านที่ได้ยินเสียงก็รีบตื่นขึ้นต่างหยิบฉวยอาวุธติดมือมาทั้งธนูลูกศรไม้และก้อนหินต่างๆแล้วแต่ใครจะหยิบฉวยอะไรได้แล้วพากันยืนล,ล้อมรอบอยู่รอบๆต้นมะพร้าวหมายมันจะเล่นงานฝงหลิงที่บังอาจมาแอบกินลูกมะพร้าวยามดึก น้อยมากันยกฝูงเลยนะลงมาโดนนี้นะเจ้าลิงพอจะจับเฉือนเรียงตัวเลยเชียวจะเฉือนได้ยังไงเนี่ยเจ้าถือก้อนหินมานะไม่ได้ถือมีดแล้วมันจะเฉือนได้ยังไงโอ้โหข้าแค่พูดเปรียบเปรยเฉยเฉยเข้าใจไหมพูดเปรียบเปลยเซ็งเป็ดจริงเลยเราฝูงลิงกว่า8ปดหมื่นตัวในตอนนี้ต่างก็อกสันขวัญแขวนด้วยความกลัวตายจนรนรานทําอะไรไม่ถูก นั่นนะสิโธไม่น่าเลยพวกเราไม่น่ากินกันเพลินเลยโธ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 พยาวานอนเมื่อเห็นฝูงลิงตกอยู่ในอาการอ,อกสั่นขวัญแขวนเช่นนั้นก็หาคิดวิธีตอบประโลมฝูงลิงมิให้ตกอยู่ในอาการตกอ,อกตกใจมากเกินไปดึกกลัวว่าฝูงลิงจะหัวใจวายตายกันซะก่อนอย่าเพิ่งกลัวไปเลยพวกเราพวกมนุษย์นั้นนะ่ะมีอะไรให้ทําอีกเยอะแยะปล่อยให้เขายืนรอพวกเราอย่างนั้นไปเรื่อยถ้าเราไม่ลงไปเสอ,อย่าง พวกเขาก็ขึ้นมาไม่ได้หรอกตอนเนี้ยเก็บผล,ลไม้กินกันต่อไปเถอะรอไปสักพักเดี๋ยวพวกมนุษย์ก็ไปทําอย่างอื่นเองนั่นแหละเมื่อเห็นว่าสภาพจิตใจของเหล่าฝูงลิงเริ่มดีขึ้นพยาวานอนก็สั่งให้เหล่าฝูงลิงนับจํานวนลิงในฝูงว่ายังอยู่กันครบถ้วนดีหรือไม่แต่เมื่อนับไปนับมากลับปรากฏว่ามีลิงตัวหนึ่งหายไปจากฝูงเอ๊ะนี่พวกเราหายไปตัวนึงนี่นาเจ้า,จาเสนกะไงมันหายไปไหนเนี่ย ฮะเจ้าเสนกะหลานของท่านพยาวนนรนะหรือหายไปไหนเนี่ยหรือว่าหรือหรือหรือว่าเสนกะจะเผอถูกพวกมนุษย์จับตัวไปงอมงอมงองข้าห่วงยิ่กินงอมงออร่อยงงๆงอมงงวงไปกินไปข้าละซึ้งจริงแต่พยาวานนทร์นั้นทราบดีว่าการที่เสนกะหายไปนั้นไม่ได้เกิดจากการที่เสนกะถูกจับตัวไป พยาวานอนเชื่อว่าอีกไม่นานเสนากะจะต้องหาวิธีมาช่วยพวกตนจนได้พวกเจ้าไม่ต้องกลัวไปหรอกการที่เสนากะไม่อยู่ข้าเชื่อว่าไม่ได้หมายความว่าเขาจะถูกจับไปพวกเรารอกันสักพักข้าว่าเสนากะต้องหาทางช่วยพวกเราได้แน่แนจริงหรือท่านพยาวานอนข้ากลัวจะทําอะไรไม่ถูกแล้วนี่นนนนนพูดไปอรออยไปนี่กลัวแล้วหรือเนี่ย กินจนลูกมัพบครับจะหมดต้นอยู่แล้วนะเจ้านะ่ะเสนกากะหลานของพยาวานอนนั้นหาได้เดินทางมากับฝูงลิงเหล่านี้ด้วยใหม่แท้จริงแล้วเสนากกากำลังหลับอยู่ในขณะที่ฝูงลิงเดินทางมายังหมู่บ้านเมื่อเสนกากะตื่นขึ้นมาก็ต้องแปลกใจเมื่อไม่พบลิงตัวอื่นๆในป่าเลยเงางำงำ,งำ,งำอ้าวเฮ้ยนี่นี่ลิงตัวอื่นไปไหนกันหมดเนี่ยทำไมป่าหิมพาน์วันนี้มันเงียบอย่างนี้ น,นเซน,น,นกะพยายามมองหาเบาะแสเพื่อนลิงว่าหายไปไหนจนในที่สุดก็พบเห็นรอยเท้าฝูงลิงจํานวนมากมาทิ้งรอยเท้ามุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านร้านเซนกะทราบโดยทันทีว่าฝูงลิงต้องมุ่งหน้าไปเก็บลูกมะพร้ากกินเป็นแน่อืดูจากรอยเท้าแล้วสงสัยพวกเราจะไปกินมะพร้าบที่ต้นมะพร้าในหมู่บ้านแฮรีบตามไปแจมดีกว่ามัวแต่นอนเพลินป่านนี้หมดต้นหรือยังก็ไม่รู้ เสนากาเดินตามรอยเท้ามาเรื่อยๆจนถึงหมู่บ้านเมื่อเห็นชาวบ้านจำนวนมากถืออาวุธยืนเรียงรายล้อมรอบต้นมะพร้าวก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเกิดเหตุร้ายขึ้นกับฝูงลิงพวกของตนเป็นแน่ไม่ได้การละหื้นไปว่าอย่างนี้พวกเราต้องเสร็จพวกมนุษย์แน่ๆอย่างนี้ต้องหาวิธีเบี่ยงเบนความสนใจเจ้าพวงมนุษย์เพื่อให้พวกเราบนต้นมะพร้าวหนีลงมาได้เอางี้ดีกว่า เสนก,กะคว้าชุดเด็กที่ตากอยู่แถวนั้นมาสวมใส่แล้วปลอมเป็นเด็กชาวบ้านเดินเข้าไปเนือเรือนหลังหนึ่งซึ่งมีหญิงแก่กำลังนั่งกรอได้อยู่ยายครับข้างนองมือเป็นบ้าเลยผมอยากไปเข้าสวมนะครับผมขอยืมพบไฟของยายหน่อยได้ไหมครับเอาสิไอหนูหนูนแน่หยิบไปได้เลยแล้วค่อยมาคืนยายตอนหลังก็ได้เมื่อได้คบไฟมาแล้วเสนกะก็รีบวิ่งไปที่บ้านที่อยู่ต้นลม แล้วก็นำคบไฟสมบนหลังคาเผาบ้านหลังนั้นแรนลงลมพัดกระพือส่งให้ไฟลุกโชนจนเผาบ้านลุกโช,ชนช่วงอย่างรวดเร็วชาวบ้านที่ยืนล้อมอยู่รอบๆต้นมะพร้าวเห็นดังนั้นก็รีบพลักจากฝูงลิงรีบวิ่งมาช่วยกันดับไฟโดยทันทีเฮ้ย hey, เร็วพวกเราไฟไหม้แล้วรีบๆมาช่วยกันดับไฟเร็วประเดี๋ยวมันจะลามเผาทั้งหมู่บ้านกันซะก่อนช่างพวกลิงมันก่อนเดอะมาๆมามา,มา,มาช่วยกันดับไฟเร็ว เมื่อพวกมนุษย <weil> ์ว <the> ิ่งไปดับไฟกันหมดูงลิงจึงรีบฉวยโอกาสนี้หนีลงมาจากต้นมะพร้าวแต่ทุกตัวก็ไม่ลืมที่จะหยิบผลมะพร้าวติดตัวมาคนละหนึ่งลูกเพื่อมาฝากที่กับเสนากะที่มาช่วยเหลือพวกตนด้วยเร็วๆเข้าพวกเรารีบหนีกันเร็วก่อนที่พวกมนุษย์จะดับไฟเสร็จ งานนี้ต้องขอบใจเสียนะกะจริงๆอย่างนี้ต้องหยิบลูกมารับติดม้ติดมือไปฝากซะหน่อยโอ้ยหโอ้โหอ้โหโอ้นี่ๆๆๆกินให้หมดกันก่อนก็ได้แล้วค่อยพูดจริงๆเล้เจ้านี่กินจนพุงกลางแล้วยังไม่หยุดกินอีกพระศาสดาหลังจากนำพระธรรมเทศนาเรื่องนี้มาชี้แจงแล้ว ก็ทรงประชุมชาดกว่าเสนกะหลานพยาวานอนในครั้งนั้นได้เป็นมหานามสักยะในครั้งนี้ฝูงลิงได้เป็นพุทธบริษัทส่วนพยาวานอนคือเราตถาคตในชาตินี้แหละ